รักแม่บอกแม่ให้ใช้นิสิตครีม สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันแม่แบบนี้นะคะลิสก็มีโปรดีๆมาฝากค่ะ นิสิตครีมสกัดจากเกลือชมพูนะคะ เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยค่ะ มีการวิจัยคิดค้นแล้วก็พัฒนามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไม่มีสารอันตรายใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยจะมาช่วยลดในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำคล้ำเสียค่ะ และยังช่วยลดการอักเสบของสิวด้วยนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งหน้าดูอ่อนเยาว์ลงค่ะ นิสิตเห็นผลคุ้มค่ากว่าการันตีโดยรางวัลคุณภาพด้วยรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี 2567 นะคะ เรียกว่าแม่ยิ่งใช้น่าจะยิ่งดูอ่อนเยาว์ลงค่ะ จนใครๆเนี่ยจะต้องเรียกว่าพี่สาวเลยค่ะ อยากให้แม่หน้าเด็กอย่ามัวรอช้านะคะ สั่งซื้อโปรพิเศษวันนี้ได้เลยเฉพาะคนที่เห็นคลิปนะคะ จากราคาปกติ 5 กระปุกเขาอยู่ที่ราคา 1,980 บาทค่ะ แต่วันนี้ราคาพิเศษมากๆเลย เหลือแค่เพียง 990 บาทเท่านั้น แต่ยังไม่พอนะคะทุกๆคนค่ะ เพราะว่าเรายังแถมฟรีนะคะสำหรับตัวสบู่นิสิตด้วยนะคะ ให้ไปอีก 1 ก้อนด้วย เฉลี่ยหารมาแล้วค่ะ ตกชิ้นละไม่ถึง 200 บาทคุ้มมากๆเลยค่ะทุกๆคน หรือหาซื้อได้ง่ายๆที่วัตสัน CJ ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ